ดิฉันชื่อชินดอคุณชินดอคุณชินดอคุณแขก ดิฉันชื่อเยรูชูแล้วก็กำลังรอชินดอคุณมากินข้าวด้วย
แรงมาก
คนอื่นเขาดีดข้างหน้ากูดีดข้างหลัง
อุ้ย
เห็นไหม
ขนลุกเลยอ่ะ
ได้เลยนะ มาเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดู
อุ้ย อุ้ย ว้าววันนี้นะคะเรามาพบกันที่ร้าน Area 5 Cafe and Eatery
อยู่แถวตลิ่งชันเนาะ
ไกลมากปีเรามาจากไหน
จากบ้านเราอ่ะเลียบด่วนมานี่เรารู้สึกว่าไกลแต่ว่าคุยไปคุยมาก็แป๊บหนึ่งก็ถึง
เมื่อกี้เดินเข้ามาผ่านเข้ามาหน้าปากซอยยังดูแบบลึกลับนิดนึงแต่พอมาถึงในร้านปั๊บโอ้โหดูดิ
ใช่ สวยเนาะ
ธรรมชาติสุดๆเลยเนาะปีน่าจะถูกใจคุณชูชัยนะคะเพราะว่าสไตล์แบบผู้ดีอังกฤษเดินชมสวนดีกว่าว่าเป็นยังไง
If the sun should tumble from the sky,
If you love me, really love me, let it happen. I don't care. Really love me, let it happen. Darling, I
เลิศอ่ะ เชื่อแล้วค่ะ
won't care.
เชื่อแล้วค่ะว่าเกิดมาจากที่อังกฤษแล้วถูกบังคับให้มาอยู่ที่ไทย
ไม่ใช่ เบนดาลีเป็นนักร้องอเมริกัน
อ๋อจริงๆปีเป็นคนอเมริกันแต่ว่าถูกส่งมาโตที่ไทยใช่ไหมคะ
ใช่
ให้สอง ให้สอง
สวัสดีครับอันนี้เจ้าของร้านแน่เลย
เอาสวัสดีน้องเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ครับผม
คุณภูมิใช่ไหม
สวย
ใช่ครับผม
ฮะชื่อคุณภูมินะป
สวยมากสวยมากร้านสวยมาก
ี
ขอบคุณมากครับ
พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ถ้าประมาณไร่กว่าๆครับผม
ดีดีดีเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเยี่ยมชมข้างในหน่อยว่าเป็นยังไงเนาะ
ครัวคุณหลี
โอ้ข้างในชอบมากเหมือนไปยุโรปเลยอ่ะ
อุ้ยสวยมากข้างใน
สวยกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลย
อุ้ยออกแบบสวยมากซ้ายขวาบนล่าง
มันเหมือนใหม่ผสมเก่าเนาะเก๋
คุณชัยสามารถเล่นเปียโนได้ไหมคะ
ได้ปีเล่นหมากเก็บได้
ให้สอง ให้สองบอกให้รู้เขา
ว้าว
My God, my dear, I love this.
ลูกทายไม่ผิดเลยว่าอาหารต้องไม่ใช่อาหารไทยแน่ๆ
เนี่ยแค่มาแค่ตลิ่งชันน่ะใครจะไปรู้ว่าจะมีร้านหรูขนาดนี้
เหมือนบินไปถึงที่นู่นเลย
โอ้ยเก๋กว่าอีกแล้วก็สวิตไมล์แล้วก็การต้อนรับของเจ้าของร้านน่ารักมาก
มาเชิญคุณภูมิมาคุยเลยดีไหมคะ
บูม แต่น้องบูมเนี่ยน่ารักมากเลย
สวัสดีครับคุณภู มิ
เพิ่งรู้นะว่าทำจิวเวลรี่เหมือนกันแล้วขายเป็น loose stone ชื่อบริษัทอะไรนะน้อง
อุ้ย
CK James ครับผม
CK
CK James
CK James
อ๋ออันนี้ดังนี่
อื
เออร้านนี้ดัง CK Gem แล้วนึกไงถึงมาเปิดร้านอาหารในนี้
ครับก็ตั้งแต่ตอนแรกครับช่วงที่โควิดใหม่ๆครับช่วงนั้นพอดีเงียบมากครับแล้วพอดีแล้วเรามีพื้นที่บ้านที่เราก็เอ้ยเราอยากจะทำอะไรช่วงนั้นเพราะว่ามัน
โอ้ใช่แต่นี่เห็นบ้านสวยมากใครมานะไม่ผิดหวังเลยบอกตรงๆ
ครับ
แล้วก็มีห้องที่เป็น private จุถึง 50 คนสำหรับจัดงานใหญ่ได้
เขามีแบ่งเป็นโซนจัดเลี้ยงอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคน
เอ อเก๋แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยเป็นร้านอาหารด้วยเป็นไดไฟ fine dining ด้วยเก๋มาก
ได้ไป
เอออย่างนี้แหละ
งั้นเรามาถาม inspiration ดีไหมคะว่า
เออว่าทำไมถึงแต่งแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะอะไร
คุณภูมิแบบทำไมถึงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงด้วยความที่ที่บ้านครับแล้วก็ตัวผมเองชอบเดินทางไปเที่ยวครับแบบมีการไปต่างประเทศไปแบบดูไปยุโรปไปออสเตรเลียไปหลายๆที่ครับแล้วก็เราได้เห็น
ก็เลยชอบสไตล์อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับสถาปัตยกรรมแล้วก็รวมกับว่า ตอนที่อยู่ประเทศไทยอะครับช่วงโควิดก็ไปกินคาเฟ่บ่อยครับ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกเฮ้ยเราอยากจะมีคาเฟ่เป็นของตัวเองแล้วก็
อ่า
อยากจะได้ inspire ที่ได้มาจากที่เราเคยไปเห็นมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยครับเอามาทำ
แล้วก็เลยมาทำนะ
อ๋
ใช่ครับผม
เรียกว่า make your dream come true
อ อ่ะเราหิวละเราเริ่มทานกันเลยดีไหมปี
เองอะชวนคุยกูหิวตั้งแต่นาทีแรกที่เห็นแล้วน้ำลายไหลตั้งกี่ครั้งละ
งานให้คุณภูมิเขาแนะนำกับว่าเมนูไหนควรทานเป็นเมนูแรก
เริ่มจากเบาๆก่อนก็ได้ครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นทรัฟเฟิลไก่ทอดซอสเมเปิลครับผม
เราลองดูซิลองดู
ขออนุญาตราดเลยนะคะ
อันนี้คือน้ำอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นซอสเมเปิลครับผมเป็นไซรัปเมเปิลครับผม
ใส่หลับเนาะตายแล้วอยากกินหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดให้คุณชูชัยก่อนเลยนะคะเป็นผู้เปิดพิธีในวันนี้นะคะ อันนี้มันคล้ายๆจะกึ่งคาวกึ่งหวานเนาะใช่ไหมคะ
อืม
เหมือนแบบทานเล่นได้ด้วยปีลองทานผสมกันดูนะลูกว่า
พูดง่ายมันเหมือนกับของคาวกับของหวานมาผสมกัน
เหมือนเราก็อาจจะแบบลองทานแบบว่าให้เขาผสมกันดู
อืมอร่อย
เป็นยังไงคะปี
เลิศกรุบกริบกรุบกริบเห็นไหมกรอบเนี้ยเก่งมากไก่กรอบมากผ่านจานนี้อร่อย
ว้ายว้ายว้าย
ถูกใจ
อารมณ์คล้ายๆกับเปิดลิ้นด้วยกันหนุนของทานเล่นเนาะปีเนาะ
อืมกินแต่ก็ยังได้ยินเสียงคิดว่าฟันหัก แต่จริงไม่ใช่นะมันกรอบ
อืม
แล้วไม่ใช่แข็งแต่มัน กัดลงไปมันกรอบกรอบกรอบอย่างนี้เลยอ่ะเออจริง
จริงเหรอคะ มาเลยค่ะต่อเมนูอันนี้ก็จะเป็น
ตัวนี้เป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับผม
นี่
อันนี้เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับมันหวานครับ
นี่ของโปรดฉันคือเป็ดอบลมควันใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นอกเป็ดลมควันครับเสิร์ฟพร้อมกับซอสบลูเบอร์รี่ครับ
อืมเลิศมาก แต่ละร้านนี้ไม่ถูกใจฉันจังเลย
ปกติแล้วแบบว่าคนจะแน่นในวันไหนบ้างครับคุณภูมิ
จริงๆถ้าคนจะเยอะที่สุด weekend ครับแล้วก็เป็นพวกวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับผม
แล้วเขาก็มีดนตรีด้วยนะ
ครับเราจะมีดนตรีวันเสาร์ช่วงเย็นครับประมาณ 6 โมงเย็น
นี่ดนตรีก็ไม่ได้แบบเฉยๆนะ taste รสนิยมสูงไฮโซ
ใช่ซึ่งเดี๋ยวปีจะโชว์เปียโนนะคะวันนี้ทุกคน
จะบ้าเหรอเซโน
<laughs> ซี่โครงหมูนะคะคือหวานหอมนุ่มละมุนลิ้นพอกินเข้าไปปั๊บนี่คือแบบกลิ่นตีขึ้นไปถึงโพรงจมูกเลยค่ะส่วนเป็ดนี่ต้องรอคุณปีนะคะ เออ ได้ยินเสียงเคี้ยวไหมคะเสียงเคี้ยวดังมากนะคะ
กำลังว่ากูกินข้าวไม่มีมารยาทโอเคอร่อยมันดื่มด่ำ
ไม่ มันอร่อยไงใช่เวลาอร่อยมันต้องมีเสียงค่ะปี ระดับคุณชูชัยจะแบบธรรมดาได้ไงครับปี
พี่เป็นคนชอบกินอะไรที่แบบรวมมิตรรวมมิตรน่ะ อุ้ยหอม
ครับเรามีสูตรพิเศษของทางร้านครับผมเราหมักด้วยวิธีพิเศษของร้านเราครับ
หอมมากเลยหมูเป็นหมูอ่ะ
ปีแล้วลองแบบแวบมาที่สปาเกตตี้บ้างไหมคะ
เอา
ตัวนี้เป็นสปาเกตตี้หม่าล่าเบคอนกรอบครับผม
ฮะ
ว้ายหม่าล่า
ทำไมเอาสปาเกตตี้มาทำหม่าล่า
จริงเราอยากจะด้วยความที่แบบคนไทยอะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนชอบกินเผ็ดครับเราก็เลยเหมือนกับว่า
เออเก๋นะสปาเกตตี้อะไรมาใส่กับหม่าล่ามันจีนผสมฝรั่งเลยนะ
มันจะมีช่วงที่หม่าล่ามาแรงมาก ใช่ครับก็เลยแบบลองฟิวชั่นครับ
เออแปลกอ่ะ
จริงๆแล้วเมนูนี้คล้ายๆกับคุณชูชัยนะคะมีความผสมผสานระหว่างความฝรั่งและความจีนนะคะ
ความเป็นจีน
แต่ก็ไม่เคยกินนะไม่ยังไม่เคยเห็นเมนูแบบนี้เหมือนกันนะคะที่ไหน
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
แต่ถ้าใครกินเผ็ดได้ไม่มากก็สามารถ request ทางร้านได้นะครับว่าขอเผ็ดน้อยครับ
แล้วถ้าให้ทำสปาเกตตี้น้ำเงี้ยวได้ไหม
เผ็ดจริง
โอ้จริงๆก็คิดอยู่นะครับผม
เอาคิดอยู่เหรอตายแล้วจะพูดเล่นๆนะถ้าทำได้นี่เลิศเลยนะ
ผมนี่ชอบของแปลกอยู่แล้วครับ จะเอาไปพิจารณา
เออดัดแปลงหน่อยสิสปาเกตตี้น้ำเงี้ยว
จริงๆแล้วอยากให้ลองซุปเหมือนกัน
อ๋อนี่เหรอ
เพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินคุณชูชัยว่าชอบกิน
อ๋อ ทัฟเฟิ
ทรัฟเฟิลใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลครับผม
ล อืม
เสิร์ฟพร้อมกับครัวซอง homemade ที่เราทำเองด้วยครับ
มาเลยมาเลยมาเลย
มันต้องกินคู่กันใช่ไหมคะแบบจิ้ม
สามารถกินคู่กันครับแล้วก็ครัวซองเราเป็น homemade ด้วยครับทำเองเลย
เป็น homemade เนาะ
หูที่นี่ ขนาดขนมปังยัง homemade อ่ะไม่ยอมรับมาจากที่ไหนด้วยนะปี
สุดยอด
อาหารทำเองเครื่องดื่มก็ทำเองเบเกอรี่ก็ทำเอง
เหลือเลี้ยงหมูเองแล้วครับตอนนี้
ไว้
อ๋อเรียนเลยเอาช้อนกินเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นยังไงบ้างครับปี ยัง
เทวดาทำอ่ะ God do it
ปีแบบ จริงไหมคะ
อร่อยมากถูกใจมากห้ามพลาดเลยนะใครมาอันนี้อร่อยแต่จะได้กินมาสี่อย่างแล้วอร่อยหมดเลยนะแต่นี่โอ้โห ถูกใจมากเลยทัฟเฟิล
คุณชัยพร้อมนะคะ5 4 3 2ค่ะเมนูนี้ค่ะต่อ
นี่คืออะไร
อันนี้เป็นหนึ่งเมนูแนะนำที่ขายดีของทางร้านเลยครับตัวนี้จะเป็นสเต็กหมู
ดูเหมือนอาหารอินเดียเนาะ
อันนี้จะเป็นสเต็กหมูซอสโคชูจังครับ จะเป็นการฟิวชั่นของฝรั่งกับทางเกาหลีครับผม
วะ อ๋อ
ใช่ครับเป็นซอสโคชูจังครับเสิร์ฟพร้อมกับกิมจิครับผม
เออคิดได้ไงอะเก่งจังเชฟที่นี่ อืมครัวซองอร่อยหอม ดิฉันชื่อชิมดอคุณชิมดอคุณชิมดอคุณค่ะ ดิฉันชื่อเยรูชูแล้วก็กำลังรอชิมดอคุณมากินข้าวด้วย
แรงมาก แล้วทางนู้นล่ะครับปี
มกโมะ
อะไรนะ
กะมกกะโมะ
กระโมกกระโมก รสชาติเกาหลีจริงๆด้วยอ่ะ
อร่อยมาก
ซอสมันเหมือนกับน้ำจิ้มที่กินกับปิ้งย่างของเกาหลีเลย
ครับเราใช้โคชูจังครับผมมาทำเป็นซอสครับตัวนี้
อืม
อ๋อนี่ยูเรชิน ลูยูชิน เยลูชิน
ฟังไม่เข้าใจฟังไม่เข้าใจ อืม อร่อย
ลองตักเส้นชิมดูไหมคะถ้าหอยเชลล์นี้เป็นอะไรที่แบบว่าถูกใจคุณชูชัยมากชอบมาก
เขาชอบกินหอยบำรุงหอยบำรุงหอยไง
ยังไม่หมดเลยนะปีที่นั่งกันมาเนี่ย
ยังเหลืออีกหลายอย่างเลยเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นผักย่างซอส balsamic ครับผม
ฮะซอส balsamic ปีชอบซอส balsamic
อร่อยเนอะสลัด
เนื้อสลัดยังอร่อยเลย
เออ
รู้เลยว่าแต่ละเมนูเนี่ย
นี่ก็เอามาปิ้งใช่ไหมน้อง
เอามาย่างครับผม
เออมาย่าง
ปีดูแค่นี้ก็รู้เลยนะว่าเชฟเขาตั้งใจทำทุกเมนูมากเลยอะ
ใช่อร่อยมาก
ไม่ใช่แค่ทำรสชาติอย่างเดียวนะการจัดจานการตกแต่งด้วย
การ decorate การผสมผสานแล้วก็คิดเหมือนกับ signature อะไรใหม่ๆอ่ะเอา ingredient อันนี้มาผสมอันนี้อะไรอย่างเงี้ยกูชอบมากเลย
ใช่ และรูปรสกลิ่นเสียงได้ครบหมดเลยเนาะปีเนาะ
รับรู้รู้สึกนึกคิดจำ
เออสิ
<laughs>
ไหนๆก็ไหนๆละหากเลือกได้นะคะปีจะเลือกเกิดเป็นเมนูอะไรบนโต๊ะนี้
ทำไมอ่ะทำไมต้องเกิดเป็นเมนูนี้อะไรอ่ะ
มันเป็นคำถามนางงามไงปีเราต้องแบบทันกระแส
คำถามงามๆก็จะตอบแบบนางงามนะฉันก็ต้องเป็นสลัด
ใช่ เพราะอะไรคะเหตุผลประกอบ
เพราะผักนี่มันเป็นมาจากคำว่าฟังนะ Earth Earth แปลว่าอะไรโลก E แปลว่า environment A คือ animal R คือ river T คือต้นไม้ แล้วก็ H คือ human เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องนึกอันนี้
อื
เพราะว่าในโลกนี้ถ้าไม่มีผักอยู่กันไม่ได้นะ
ม อื
ไม่อร่อย
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นผักที่กินแล้ว ช่วยบำรุงร่างกายสดสวย
อื
พี่ถึงสวยและรวยด้วย
ม เออ แล้วถ้าใครฟังไม่ทันนะคะสามารถย้อนดูได้อีก5เทปนะคะเพราะว่าเอิร์ธเนี้ย
<laughs> รวมหมดนี่นะคะหมายถึง Earth ค่ะคำว่า environment เดี๋ยวมีคนต้องพูดว่าไงไหม ตัดจริตตัดจริต
อันนี้เป็นคำชมปรบมือค่ะ ตอนนี้เราเหลืออะไรที่ยังไม่กินยำใช่ไหมคะ
ครับตัวนั้นเป็นยำอกเป็ดลมควันครับผม
ยำ
แต่ว่าอันนี้เขาเอามายำ
อ๋อเป็ดลมควันแต่มายำเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
แต่เป็นยำแบบรสชาติไทยๆแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นไทยๆเลยครับผม
จะมีความแบบแซ่บๆเข้ามาหน่อยที่นี่เขามีกาแฟด้วยนะคะทุกคนมีครบทุกเมนูเบเกอรี่ก็มีเป็นตู้ๆเลย
กาแฟของหนูเนี่ยดูน่ากินมากเลยใส่อะไรอ่ะ
น้ำมะพร้าว
อ๋อมะพร้าวมาผสมเนาะ
ใช่
เออเก
เก๋ไหมคะชลดาเนาะ
๋ อืม
เอาเมนูนี้ยังไม่ได้ทานเลยคุณชูชัยขา
เนี่ยเมนูนี้
นี
อันนี้ยังไม่ไปญี่ปุ่นเลยไปญี่ปุ่นเลย
่เป็นไงล่ะนี่เลยค่ะ
อันนี้อิตาลี
บินมาเลยค่ะลัดฟ้ามาหาที่จานคุณชูชัย
อันนี้เรียกอะไรมักกะโรนีอะไร
อันนี้เป็นสปาเกตตี้ AOP ครับก็จะมี
อ๋อสปาเกตตี้พูดผิด
ผัดเบคอนกับพริกแห้งครับผมแล้วเราก็มี top ไข่กุ้งลงไปด้วย
พูดผิดพูดผิดพูดผิด เอาทำอะไรลูกพันอะไรพันใหญ่เลยพันใหญ่เลยอีนี่พันใหญ่เลยดูมือไม้สั่นหมดแล้วเป็นพาร์กินสันนะ ดูสิดูคุณป้าสิอุ้ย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 พ้นไหมเออพ้นอีนี่เก่ง โอ้ยแต่ละชีวิต
จริงๆสปาเกตตี้สามารถกรอบเป็นก้อนได้นะแต่ติดที่สั่นไปนิดนึง
กว่าจะได้นะคะ
อืมอร่อย
เป็นไงคะ
อืมอร่อย
เป็นเมนูโปรดของผมเลยครับตัวนี้
อืมอร่อยมาก
อืม
คือมันแซ่บอะแต่ที่นี่แซ่บ
อยากให้มันมีความจัดจ้านเพื่อเหมือนกับว่าคนไทยชอบจัดจ้านด้วยครับก็เลยเพิ่มตรงนี้เข้าไป
อืม
อืม
คือทำ product แบบคิดถึงลูกค้าตลอดเลยเนาะทุกเมนูทุกจานอะไรอย่างเงี้ย
แรงมากโซะเกิน
ว้ายแรงมากคุณนา
นี่ไงโซะเกิน
โซะไหมคะโซะไหม
โซะ
โซะไหมคะ
โซะค่ะ
โซะเนาะจึ้งไหมคะ
จึ้งค่ะ
แรงมาก
แรงค่ะ
โซะเนาะจึ้งไหมคะ
จึ้งค่ะ
แรงมาก
แรงค่ะ
สรุปก็คือ อร่อยทุกเมนูนะคะปรบมือค่ะ แต่ว่าร้านนี้เมนูเขาไม่ได้มีแค่นี้นะครับทุกคนเพราะว่ามากกว่า
40-50 เมนูได้ไหม
น่าจะหลายละน่าจะเป็นหลักร้อยเมนูครับผม
เป็นร้อยได้เลย
อ๋อเป็นร้อยเมนูเลยโอ้โหดูสิ
เป็นร้อยเมนูนะคะปีข้างหลังครัวเขานี้3 ไร่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาบ่อยๆกินให้ครบ100เมนู
<laughs> ถ้าใครแบบชอบเมนูไหนอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวมีทางร้านเนี่ยเขามาตอบว่าเมนูนี้มีไหมหรือไม่มี
อร่อยหมดเลยแล้วแบบคือมันถูกใจอ่ะเนาะ
ใช่
มันจึ้งมันเฟียสมันเข้าถึงมาก
หรือถ้าใครเห็นเมนูในนี้นะคะคิดว่าเมนูไหนอร่อยที่สุดเอาแค่ดูเทปนี้แล้วอันไหนอร่อยสุดคอมเมนต์บอกมา
อ่า เอาแล้วลองพิมพ์มาเออ
ใช่ เนาะเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีแบบลูกเพจจากคุณชูชัยมานี่คือมีแบบสิทธิพิเศษอะไรไหมคะ
ครับก็เดี๋ยวถ้ามาจากทางเพจก็เดี๋ยวลดให้ 10% เลยครับ
ว้า
อ๋อลดให้10%เลยเห็นไหม
ย ใครที่อยากมาก็อย่าลืมติดตามเพจเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับเพราะว่าร้านของเขานะคะจะเปิดตั้งแต่
11 โมงครับผมถึงประมาณ 4 ทุ่มครับ
ถึง 4 ทุ่ม
11 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะอยากเอาชัวร์จองโต๊ะไว้ดีกว่าเนาะปีเนาะ
ควรจอง
ใช่
จองไว้ก่อนเขาจะได้prepare เตรียมเอาไว้เพราะบางครั้งเนี่ยก็เรียกช่วง weekend หรือช่วงนักขัตฤกษ์อะคนเต็มเลย
ใครที่กำลังหาที่ทานอาหารให้กับคุณแม่นะบรรยากาศสไตล์อังกฤษแบบนี้มาเลยที่ร้านนี้นะฮะ
ต้นไม้เยอะถ่ายรูปเยอะ
ใช่คุณแม่น่าจะชอบ
จ่ายหลักพันได้วิวหลักล้าน
นี่แน่เป็นไงล่ะส่วนระยะโปรโมชั่นของเรานะครับก็หลังจากลงคลิปนี้ไปนะครับระยะเวลา1 เดือนเลยนะครับผม
Hi, ให้สอ ให้สอบอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวย
แล้วก็มาถึงช่วงของรายการเรานะครับก็คือช่วงแซ่บคูณ3
จานไหนเลิศคะปี
อ่ะวันนี้เรามาเลือกคนละหนึ่งเลยนะคะว่าใครชอบเมนูอะไรที่สุดใช
อะไรถูกใจใช่ไหม่ ที่ปีเลือกนะอันนี้อันดับหนึ่ง
ว้ายแรงมากคุณนา
เออ จริงๆอันนี้อันดับหนึ่งที่พี่ชอบนะ มันกรุบกรอบกรุบกริบเหมือนกินนมอ่อนเนี่ย
ว้าย แรงมาก
เหมือนกินนมอ่อนนะกรุบกริบกรุบกริบอะเออ
ใช่มันมีความกรอบมีความนุ่ม
ไม่ต้องไปบาร์โฮสค่ะ
ว้าย
กรุบกริบกรุบกริบ และที่ชอบคือไอเนี้ยเห็ดทัฟเฟิลพี่เป็นคนชอบกินอยู่แล้วพี่ชอบมากอันที่สองเนาะแล้วอันที่สามก็น่าจะเป็นอ่ะอันนี้ซี่โครงอร่อย
เอ้า อ่า
สามอย่างนี้หนึ่งสองสาม
ของลูกนะเหมือนปีเดทเลยอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามลูกชอบอันนี้
อ่า
ของแม่ต้อมเป็นอันไหนคะ
แม่ต้อมอะไร
ตั้มนี้นี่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 อะไรเนี่ย
อะไรคะพูดชื่อค่ะพูดชื่อ
มักกะโรนี
ไม่มีมักกะโรนีบนโต๊ะนี้ค่ะ
สปาเกตตี
อ๋อสปาเกตตี้แบบรสชาติแบบแซ่บๆแบบมีซาบิ
อ่า
แบงค์ชื่อ AOP ครับผม
มีซาบิ
เอาก็มันเผ็ดอ่ะ
เผ็ดก็เผ็ดสิมึงจะมาอะไรวาซาบิอะไรมึงอ่ะ
เออ เพราะเขาไม่ได้ใส่วาซาบิไงแม่ เอออุ๊ยปากสั่น
เอาอันนี้อันที่หนึ่ง อะไรอันจานที่สองหล่อนคืออะไร
ไอ้ดอกชอบสลัด
อ๋อชอบสลัดนะ
สลัด
สลัดไปสลัดมา
อันที่สาม
เห็ดทัฟเฟิล
อืม
ก็ชี้อันนี้ไปแรกอันแรกแล้วนี่
ไม่ใช่อันนี้ใช่อันนี้
อันนี้อันแรก
สปาเกตตี้
อันสลัดอันที่
แล้วก็มาสลัด
แล้วก็มาสลัด
สองอันนี้ที่ส
แล้วมาอันที่
เอ
า
สาม
ม
อ
โอเค แต่จริงๆก็คืออร่อยทุกเมนูนะคะแต่ว่าเราถูกบังคับไงเขารายการเขาบังคับให้เราเลือกแค่3อย่าง
อืม
ถูกไหมฮะถ้าให้เลือก100อย่างก็คงตัดสิน100อย่างใช่ไหมปี
ใช่เพราะจริงๆมันอร่อยหมดนั่นแหละแต่ก็ถูกบังคับ
ใช่ เรากินของคาวกันเสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้แน่นอนเราก็จะต้องไปต่อกันที่ของหวานใช่ไหมคะคุณแม่
ทุกที่เขาก็ต้องมีนะของหวาน
ใช่ แต่เราจะแบบว่าขอเป็น feel แบบพักหายใจก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะได้ไปทานของหวานกัน
อืม
ให้สอ ให้สอบอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวย
วายแล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะปีเรามีเมนูล้างปากพิเศษด้วยที่แบบว่า
มีอะไรอีกัน เมนูล้างปากพิเศษทั้งคาวแล้วก็ทั้งหวานงี้เหรอ
ให้ปีทานแล้วก็บอกเองว่ามันคืออะไร
เอ๊ะมันก็ดูเป็นถั่วถั่วนะ อ๋อโกแก่ อันนี้กินได้ตลอดเวลา
ไม่ใช่
ชอบ
นี่เป็นเมนูของทางร้านทางร้านเขาทำให้
จะบ้าเหรอโกแก่ก็คือโกแก่ทางร้านจะไปทำให้ได้ไงล่ะ
เอาไม่เชื่อรู้หรอใช่ไหม
นี่เราพกอยู่แล้วนี่
เมนูทางร้านเขาทำไม่เชื่อเลยเหรอคะคือกินแล้วรู้เลย
พกอยู่ตลอดเวลา รู้เลยนี่โกแก่
เอาแม่ต้อมชิมซิหุยร้าน
พี่กินตั้งแต่เด็กอ่ะ
กินแบบว่าไม่เหมือนคนอื่นได้ไหม
เดี๋ยวนี้เขามีรสเดี๋ยวนี้เขามีรสวาซาบินู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะ
กินยังไง
อร่อยไหมมันกรอบมากนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะ
ถ้างานถ้าปีทายถูกว่าโกแก่ปีต้องทายให้ถูกด้วยว่าอันนี้มันรสอะไรเพราะเขามีหลายรสนะคะสมัยเนี้ย
อันนี้เป็นสูตรต้นดั้งเดิมของเขา
แน่ใจ
ใช่
ชัวร์นะคะ
ชัวร์
เฉลยคือ กาแฟค่ะ
เออใช่มันมีกลิ่นกาแฟนิดนึง
ปีรสดั้งเดิมมันมีสมัยมา50 ปีที่แล้วไง
ดูแล้วแต่มันคล้ายๆกันแต่นี่มีกลิ่นกาแฟนิดนึงใช่
อ๋อเริ่มได้กินกาแฟละเป็นลาเต้หรือคาปูชิโน่
เริ่มกลิ่นกาแฟแล้ว ก็กาแฟแหละมาคาราเต้ลาเตอร์จะรู้ได้ไหมเนี่ยส่วนใหญ่พี่กินรสดั้งเดิมไง
อ๋อเพราะว่ามันมีมาหลายปีแล้วไงคะ
ไม่นานแล้วชอบ
สมัยปียังสาวๆอะเนาะ
ฉันก็ยังสาวอยู่ สาวสาวจนเขาเรียกอะไรอะ จนวายชนก็คงสาวตลอดชีวิตอ่ะ
ใช่พอปีจะเต่งตึงแบบนี้รันการ โอเคไปเราไปเดินเล่นกันดีกว่า
หายให้สอ หายให้สอบอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวย
คนอื่นเขาดีดข้างหน้ากูดีดข้างหลัง
อุ้ย
เห็นไหม
ขนลุกเลยอ่ะ
ได้เลยนะ มาเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดู
อุ้ย อุ้ย <laughs> ขนลุกมากไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าปีสามารถเล่นเปียโนแบบหันหลังได้ด้วย
แก๊กมี่
แอบสแตรกมาก มือนูนที่ไม่ได้จิ้ม ไม่ได้จิ้มไม่รู้แล้ว โตศักดิ์สิทธิ์ก็โตเถอะงานนี้ โอเคค่ะพอแล้วนะคะ รอดปรบมือค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรที่กูทำไม่ได้
ทำไมปีชอบมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ตลอดทุกเทปเลยอ่ะ มาเข้าสู่ช่วงของหวานของเราแล้วนะคะวันนี้ แต่ว่ามันจะมีอะไรบ้างเราแบบเชิญอีกรอบดีไหมคะ คุณภูมิค่ะ เรียนเชิญนะคะ ช่วยแนะนำหน่อย เพราะที่นี่เขาบอกว่าเขา homemade นะคะปี
อันนี้มันเหมือนเค้กกล้วยหอมเนาะ
ใช่ครับตัวนั้นเป็นคาราเมล banana cake ครับความพิเศษคือเราใช้
เห็นไหมฉันชอบอะไรคาราเมลคาราเมล
ใช่เราใช้กล้วยหอมที่สุกกำลังพอดีครับเพราะว่ามันจะไม่สาบแล้วก็ตัวคาราเมลนี่ครับเราเคี่ยวเองเลยเป็นสูตรของทางร้าน
ส่วนนี้ก็แมคคาเดเมียใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ก็เป็นแมคคาเดเมียครับตัวนี้เราก็เป็น
ชีสเค้ก
homemade เหมือนกันครับใช้
ที่ชอบมาก
ครีมตัววิปตัวชีสนำเข้า
แล้วมันมีชีสไหมถ้าทางมีชีสเนาะ
ใช่ครับผม
เท่าที่พี่ดูอะรู้สึกมีชีส
อันนี้เป็นแมคคาเดเมียชีสเค้กครับ
คือเค้กนี่นะบอกตรงต้องมีชีส แล้วกินแล้วอร่อยพอไม่มีชีสนะมันจะเหมือนแบบก็เลย เขาเรียกขนมอะไรนะขนมไทยที่เป็นฟองๆอ่ะจำไม่ได้ที่สีชมพูอ่ะ
ขนมไข่
ขนม
เออเหมือนแค่ขนมไข่อ่ะจำได้ไหมที่เป็นสีชมพูอ่ะใหญ่ๆอ่ะ เออ
สาลี
เออเออเออ
นี่เออโอ้ยรุ่นใหม่รู้เนาะ
เออรู้ได้ไงอ่ะ เป็นไงคะรสชาติ เนื้อแน่น ความชีสเป็นยังไง
อร่อยมาก
เลิศ พอเล่นเปียโนเยอะแล้วก็ต้องเติมน้ำตาลเดี๋ยวน้ำตาลตก
ตกลงกัดกูหรือชมกู
เมื่อกี้จะบอกว่าเจ้าของร้านก็เสียดายมากเลยอ่ะไม่ได้ชมโชว์การแสดงเมื่อกี้ติดตามในเทปเอานะกันแล้วนะคะเป็นโชว์พิเศษเป็นโชว์ใหญ่เลยของปีเมื่อกี้นะฮะ สามารถเรียนเชิญคุณชูชัยมาทำการแสดงได้
เล่นเปียโน ที่เล่นเปียโน
เออ
ดีดด้านหลัง
ใช่
เดี๋ยวเธอไปดูแล้วกัน
แอบสแตรกมาก
อ้าวเพลงสมัยก่อน เพลงสมัยก่อนโชแปงยุคบีโธเฟนนะเดี๋ยวเธอดูแล้วกันพี่เล่นได้
ดนตรีคล้ายกันมาก
ครับ
เดี๋ยวเธอไปดูแล้วกันพี่แค่เล่นไปแค่
จริง
chapter 1 เองมี chapter 2 2 3 4
ฉัน เป็นคนมีอาวุธเยอะ มีแบบค่อยๆ smooth
ดิดเยอะไง
แล้วก็มีฉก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 แล้วก็ถอยกลับมาแล้วค่อยๆนวดเหยื่อ
อืม
แล้วก็ขมับ
ขมับแล้วก็
แล้วก็ขยี้
ขยี้แล้วก็เสียบเสียบเสียบเข้าไปเลย
ว้าย เมนูต่อไปอันนี้เป็นอะไรครับผม
ตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่ shortcake ครับโดยความพิเศษของตัวนี้คือ ตัวเนื้อครับมันจะมีความเป็นแบบชิฟฟ่อนครับแล้วก็ตัวสตรอเบอรี่เรานำเข้ามาจากออสเตรเลีย
อ๋อมีความเป็นชิฟฟ่อน
อะไรจากออสเตรเลียนะคะ
สตรอเบอรี่ครับนำเข้ามาจากออสเตรเลียแล้วก็ตัววิปครีมที่เรามาใช้ครับเป็นวิปครีมที่นำเข้าจากฝรั่งเศสครับ
วายไม่ใช่สตรอเบอรี่จากตลาดไทยนะคะ
เอามา ลองดูซิ
มาจากฝรั่งเศสนะคะ เอ้า
ไปถึงไหน
กูบอกตรงเลยสตรอเบอร์แหลมากมันสตรอเบอรี่แต่กินแล้วมันสตรอเบอร์แหล
จริงเหรอคะ
มันอยากลูกกินดูสิมันไม่เหมือนเค้กนะมันกินแล้วเหมือนกินไอศครีมอ่ะ
เขาต้องทานอย่างนี้นะคะ
อร่อย
อืม fresh เบเกอรี่มีแบบมีมากหลายเมนูเลยไหมคะ
ใช่ครับ เราก็จะมีทำใหม่
อืม ทุกวัน
เก่งเนาะทำไมทำได้ทุกอย่างเลยเก่งจังเลยเชฟเก่งมาก
เก่งจังเลยอ่ะ อาหารก็ทำเองไก่ก็เลี้ยงเองปลาก็เลี้ยงเอง
ดูเสขายก็ขายเองแล้วก็มาต้อนรับเองแล้วก็เก็บเงินเอง
ใช่
จานเอง
ไว้
<laughs> ก็บอกเลยนะคะถ้าใครมาแถวตลิ่งชันไม่ต้องสั่นไหวอะไรนะพุ่งตรงมาที่นี่เลย
Area
Area 5 นะคะแล้วก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยอันดับแรกจะเห็นความเป็นเหมือนแบบไปอีกเมืองหนึ่งอ่ะเหมือนเราไปยุโรปอ่ะเนาะที่จอดรถเยอะแค่เห็นก็รู้สึกสั่นแล้วอยากเข้ามาในนี้
อืม สั่นยังไงคะ
สั่นสู้อ่ะอุ้ยตายที่อยากเข้าร้านอยากเข้าร้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อประมาณนี้โอเค
พอเข้ามาปุ๊บมีความรู้สึกเป็นฝรั่งเป็น new production น่ะทุกอะไรผสมความใหม่กับความเก่า แล้วก็มีความเป็นฝรั่งเยอะมากอาหารฝรั่งที่นี่อร่อยมากแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีอาหารไทยนะอาหารไทยก็มีประมาณ
อืม
20% ถือว่าถูกปากคอคนไทย
ใช
แล้วกินมาทุกรสเลยนะทุกจานอร่อยหมดเลย
่ ใช่
แม้แต่เค้กเคิร์กชาเชอร์กาแฟเครื่องดื่มสุดยอดข้อสำคัญวิวอ่ะไปหาอย่างนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ใช่สวยด้วยค่ะ
แล้วถ้าอยากฟังเปียโนก็เชิญชูชัยมาเล่นให้ดูได้ ไม่คิดตังค่ะ
<laughs> นะครับใครที่แบบว่าผ่านไปผ่านมานะครับมาเที่ยวแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้าน Area 5 นะครับผมอยู่แถวตลิ่งชันนี่เองนะครับมีทั้งอาหารเครื่องดื่มกาแฟแล้วก็ตั้งแต่ 11 โมงไปถึง 4 ทุ่มเลย
ที่สำคัญนี่ถ่ายรูปได้เป็นพันวิวอ่ะชอบตรงนี้ถ่ายรูปเยอะมาก ถ่ายรูปแบบโอ้โหทุกโซนเลยถ่ายรูปได้หมดเลยสวยแล้วก็มีหลาย
ใช่
section ปาร์ตี้ดินเนอร์แล้วก็จัดงานวันเกิด congratulation รับปริญญา
อื
งานมงคลบ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้
ม ใช
แล้วก็เป็นที่แบบบอกรักกันจูจีกันก็ได้ถ้าคนไม่แอบดู
่ อุ้ยอย่างนี้คนรักกันแบบมา afternoon tea กันที่นี่ได้ไหมคะ
แอบจูบกันใต้ต้นไม้ยังได้เลย
ว้ายเนาะเป็นมุมลับ
เป็นมุมลับเนี่ยออกไปก็แอบจูบกันตรงใต้ต้นไม้แล้วต้นไม้เยอะ
หายให้สอ หายให้สอ บอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวย
โอ้ยทุกคนตอนนี้ก็คืออิ่มท้องมากแทบจะกิ้งกลับบ้านกันแล้วนะคะ
อร่อยตึ๊บเลย
ใช่
อาหารแบบโอ้โหแบบกินไม่ไหวก็ต้องกินให้ไหวอ่ะ
ต้องกินให้ไหวต้องกินให้หมด
เสียดายมันอร่อย
ใช่เนี่ยก่อนเราเดินกลับนะแวบเห็นน้ำตกนี้ก็เลยเดินมาชมกันหน่อยนิดนึงโอ้เขาทำ
ดูสิก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะ
เป็นเรื่องเป็นราวมากมีน้ำตกในที่ของตัวเอง
ก็บอกแล้วไงว่าถ่ายรูปได้เป็นพันช็อต
งั้นเราจะมาแบบ recap wrap up กันแต่ละจุดดีกว่าปีวันนี้
เอาเลย
พอเดินเข้ามาเนี่ยเขาเข้าไปในโซนข้างในที่เป็นแบบห้องข้างในเนี่ยปีรู้สึกยังไงบ้างข้างใน
พี่รู้สึกอย่างที่บอกไงเหมือนหลุดไปอีกมิติหนึ่ง
เนาะ
เออ
แล้วชอบไอเดียเขาเนาะกิ๊บเก๋
ไอเดียเก๋ๆก็เลยมีกิมมิกเยอะ
ชอบอะไรที่สุดคะ
ก็เปียโนชอบนะเก๋
เนาะคิดได้ยังไงแบบว่าเป็นโต๊ะกระจกแล้วก็มีเปียโน
เขาเอาเขาลื้อเอาเปียโนไส้ในเนี่ยแล้วก็มาเป็น background ในการทำเฟอร์นิเจอร์ไอเดียด่
ใช
ี
อืม
ก็เลยชอบแบบนี้ไอเดียขายไอเดียเนาะ
อ่า
ส่วนเรื่องอาหารคือไม่ต้องพูดถึงเลยอร่อยมาก
สีสันหน้าตาดี
สีสันหน้าตาอร่อยมาก
ใช่และส่วนครับเป็นยังไงว่า environment ภาพรวม
ก็อะไรที่มันเขียวๆนะมันสู่ธรรมชาติเราชอบอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้อยู่ในเมืองมันเป็นป่าคอนกรีตไง
เออ
พอเลยนี่ก็เรามาในนี้เราเหมือนเราได้ดื่มด่ำกับความเป็นธรรมชาติ
นี่รู้เลยนะคะว่าลงทุนไม่น้อยนะคะเนี่ยทั้งหมดเนี้ย
โอ้ยแพงนะหลายสิบล้าน
อืม
ไม่ใช่เป็นคาเฟ่ร้านอาหารธรรมดาธรรมดา
ใช่ใครที่อยู่ในกรุงเทพนี่คือตัดสินใจมาได้ง่ายๆเลย
เอารีบมาเลยตลิ่งชันค่ะ
ใช่นะครับผม
แล้วก็ที่อยู่อยู่ข้างล่างตรงนี้
นะฮะโอเคถ้างั้นใครที่ชอบบรรยากาศร้านนี้ก็อย่าลืมติดต่อมาตามลิงก์ที่เราขึ้นให้ข้างล่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยว่าเคยมาหรือยังหรือยังไม่เคยมานะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ่งทองใบตำยองใบตำ
เย้ subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์
ในช่อง
Chuchai The Universe ค่ะ
แล้วพบกับเราในรายการ
Chuchai Hi Show
ใน EP ถัดไปนะครับเจอกันครับ